ชื่อฉัตรวลัย เรืองศรีนะคะ ธุรกิจจะเป็นในรูปแบบของส้มตำก็เลยจะเป็นอาหารเวียดนามกับอาหารอีสานจะชื่อร้านว่าร้านแซ่บแน่ค่ะ ธุรกิจเปิดมาได้ประมาณปีครึ่งแล้วค่ะ ตอนนั้นทำงานออกแบบอยู่ แล้วก็เจอกับพี่ที่เป็นหุ้นส่วนเขาอย่างเราเนี่ยก็ชอบทานอาหารอีสานแล้วก็อีกอย่างพี่ที่รู้จักกันเนี่ยเขาแบบทำอาหารเก่งอร่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองลองเปิดร้านดู
ค่ะ
คนที่เปิดร้านอาหารส้มตำใหญ่ๆจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ต่างกันคงจะเป็นรสชาติอาหาร
ค่ะ
มันจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ของแต่ละร้านนะคะ จุดเด่นตอนแรกที่เปิดเนี่ยเราไม่ได้หาจุดเด่นอะไรมากมาย คือเราก็เปิดไปตามที่เราอยากจะทำอย่างเช่นอตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะเป็นตำถาดมันจะเป็นตำลาวกระถินกุ้งฝอย อันนี้จะเป็นตัวพี่เลยจะเป็นกิมมิคของร้านที่ลูกค้ามาก็จะสั่งตำลาวกระถินกุ้งฝอยก่อนที่จะมีตำถาดค่ะ
ค่ะ อืม อืม
สาขาแรกที่ทาวน์อินทาวน์ใช่ค่ะ
ที่ทาวน์อินทาวน์ปัจจุบันมีกี่ร้านแล้วคะ?
ตอนนี้มีสามแฟรนไชส์
ค่ะ
ที่ศรีนครินทร์ตรงเอกไพลินนะคะ
มี
แล้วก็ตรงลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดตรงอ่านั่งนิวาส
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ลาดพร้าวสิบแปดตรงตึกเปรียวค่ะ คือร้านเริ่มโด่งดังขึ้นมาเริ่มมีชื่อเสียงกว้าง แล้วก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่เขาเข้ามาถามถึงเรื่องแฟรนไชส์บ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็เลยเออตัดสินใจขายแฟรนไชส์ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ตอนแรกคิดจะเปิดขยายสาขาเอง แต่ว่าด้วยความที่ว่าบุคคลบุคลากรเราน้อย คงดูแลไม่ทั่วถึงก็เลยกลายเป็นขายแฟรนไชส์ดีกว่า
ไฮไลต์ที่มาแล้วควรจะต้องสั่ง
อาจะมีตำถาดลาว
ค่ะ
แกงผักหวานเห็ดเผาะ ไก่นึ่ง
แกงอะไรนะ
แกงผักหวานเห็ดเผาะค่ะแล้วก็จะมีไก่นึ่งแซ่บแน่
ค่ะ อืม
อ่าแล้วก็มีแหนมเนืองตำถาดนี่เพิ่งเริ่มมาตอนต้นปีห้าเจ็ดนี้ค่ะกระแสตอบรับกับตำถาดคือดีมาก
อืม อืม
ดีมากๆในกรุงเทพนะ แต่ว่าในต่างจังหวัดเนี่ยคือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ในกรุงเทพเนี่ยคืออะไรที่เข้ามาแล้วมันแปลกในกรุงเทพเอ้ยไม่เคยเห็นมันไม่มีเพราะมันไม่ใช่วิถีชีวิตของคนอาภาคกลางเท่าไหร่สำหรับถาด อย่างร้านแซ่บแน่เนี่ยเรามั่นใจเพราะว่าด้วยรสชาติอาหารและอย่างนะร้านเราไม่ได้ขายแค่ส้มตำถาดอย่างเดียว มันจะมีอาหารอีสานอย่างอื่น
ค่ะ
แล้วก็มีอาหารเวียดนามบวกเข้ามาเนี่ยมันจะมีอาหารหลากหลายสำหรับนักธุรกิจหน้าใหม่ที่อยากทำธุรกิจตรงนี้นะคะ ก็คงอ่าคงจะเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ดีกว่าเอาอย่างนี้ว่า
อืม
อย่างคนกรุงเทพเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาชอบทานอะไรที่แปลกใหม่
ค่ะ
อ่ายิ่งตอนนี้มันยิ่งมีเรื่องของการโพสต์ถ่ายรูปโซเชียลอะไรขึ้นมาก็ คิด ว่าเอาอะไรมาดีเอามันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมให้ลูกค้าสนุกกับการทานมาทานกับเพื่อนแล้วสนุกเฮฮาปาร์ตี้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ อือฮึ
แล้วก็รสชาติอาหารต้องอร่อยด้วย
ตลอด
อยากให้คนที่มาซื้อแฟรนไชส์เนี่ย ใจรักมากกว่ารักใจรักที่จะชิมรสชาติอาหารหรือว่าทานเป็นพื้นอยู่แล้ว เพราะว่ามันอาจจะมีความเพี้ยนเกิดขึ้นถ้าเขาไม่ได้ใส่ใจ
อืม
อยากให้แบบว่าลูกค้าที่เข้ามาแบบเขาไปทานที่ไหนก็รสชาติเหมือนกันโอเคมันเป็นสูตรของที่ร้านก็จริง
ค่ะ
แต่พ่อครัวหรือว่าคนทำหรือว่าคนที่ดูแลอยู่ตรงนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่ใส่ใจไม่คอยตรวจตาไม่อะไรรสชาติอาหารเพี้ยนแน่นอน
อืม
อยากให้แบบมีใจรักเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะอันดับแรกนะคะคงต้องฝากร้านก่อนร้านอาหารแซ่บแน่นะคะต้นตำรับเนี่ยอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์นะคะแล้วก็ยังจะมีสาขาแฟรนไชส์อีกสามสาขานะคะอยู่ที่ศรีนครินทร์ตรงเอกไพลินแล้วก็ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดตรงนาคนิวาสนะคะแล้วก็ลาดพร้าวสิบแปดตรงตึกเปียวค่ะแล้วก็จะมีสาขาเพิ่มอีกเร็วๆนี้แน่นอน
ค่ะ